สงครามโลกครั้งที่สองเป็นสงครามขนาดใหญ่ที่ส่งผลกระทบในด้านต่างๆไปทั่วโลก ประเทศมหาอำนาจต่างๆจึงต้องรับมือและทำทุกอย่างเพื่อให้เกิดผลที่ดีต่อฝ่ายของตนเอง และหนึ่งในนั้นคือการมีสายลับที่แฝงตัวอยู่ในฝั่งของศัตรู โดยที่บุคคลนั้นอาจจะเป็นใครสักคนที่มีชื่อเสียงหรือมีอาชีพอื่นอยู่ก่อนแล้ว หรือบางคนอาจจะเป็นคนดังที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทหารอีกเลยเมื่อสิ้นสุดหลังสงคราม และในวันนี้ Abdulthaitube ได้คัดสรรสิ่งที่น่าสนใจมาให้ชมกันใน สี่ บุคคลที่คุณอาจไม่รู้ว่าเป็นสายลับในสงครามโลกครั้งที่สองจะมีใครบ้างไปชมกันครับ หนึ่ง Morris Berg นักเบสบอลในเมเจอร์ลีกที่ผันตัวไปเป็นสายลับ Morris Berg ได้รับการขนานนามว่าเป็นคนที่มีไหวพริบที่ดีที่สุดในวงการกีฬาเบสบอล เขาเกิดในเมืองนิวยอร์กในฐานะผู้อพยพชาวยูเครน และได้ไปเติบโตในเมืองนวร์กที่รัฐนิวเจอร์ซีย์ หลังจากที่เขาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาทางด้านภาษาสมัยใหม่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม เขาก็เริ่มต้นอาชีพในการเป็นนักกีฬาเบสบอล โดยการเล่นให้กับทีมปรินสตันในตำแหน่ง shortstop และต่อมาก็ได้เซ็นสัญญากับทีมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทีมบรุกลินโรบิน ชิคาโกไวท์ซ็อก คลิฟแลนด์อินเดียนส์ วอชิงตันซีเนเตอร์ และบอสตันเรดซ็อก ก่อนจะจบอาชีพของเขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า คนอื่นๆ มักจะพูดถึงเบิร์กว่าเป็นคนขยันและพร้อมเรียนรู้อยู่เสมอ ซึ่งในระหว่างที่เขาเป็นนักเบสบอล เขาก็ได้ไปเรียนที่ชอบอน และได้รับปริญญาทางกฎหมายจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย เขารู้ภาษาต่างๆ นับสิบภาษา แต่ไม่สามารถพูดภาษาใดได้เป็นพิเศษนอกจากภาษาหลัก ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เมื่อสหรัฐอเมริกาได้เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง เบิร์กจึงถูกเรียกให้เข้าร่วมหน่วย OIAA Office of Inter-American Affairs ซึ่งเป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นเพื่อต่อสู้กับการโฆษณาชวนเชื่อของศัตรูในลาตินอเมริกา และในปีต่อมาเขาก็ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของ โอ เอส เอส ซึ่งงานของเขาคือการรวบรวมข่าวกรองในยุโรปเกี่ยวกับความพยายามของนาซีในการสร้างระเบิดปรมาณู และในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เบิร์กก็ถูกส่งไปยังสวิตเซอร์แลนด์เพื่อทำการลอบสังหารนักฟิสิกส์ชาวเยอรมันที่ชื่อแวนเนอร์ไฮเซนเบิร์ก ซึ่งเป็นบุคคลที่เจ้าหน้าที่อเมริกันสงสัยว่าอาจจะดูแลการผลิตระเบิดให้แก่อดอล์ฟฮิตเลอร์ อย่างไรก็ตามเบิร์กก็ได้รายงานว่ากลุ่มนาซีสร้างอาวุธนิวเคลียร์ไม่สำเร็จ เขาจึงเลือกที่จะไม่ยิงไฮเซนเบิร์ก และเมื่อจบสงครามเบิร์กก็ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและลึกลับ โดยการทำงานให้กับ CIA ในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แต่ก็ล้มเหลวและได้วางมือไป จนในที่สุดเขาก็เลือกใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับเพื่อนๆและครอบครัว สอง Graham Greene นักประพันธ์ชื่อดังที่ทำงานให้กับ MI6 ของสหราชอาณาจักร Graham Greene เกิดในประเทศอังกฤษ เขาเป็นผู้แต่งนวนิยายเรื่อง Brighton Rock และ The Power and the Glory จากการที่เป็นคนที่มีรสนิยมชื่นชอบการผจญภัย ครั้งหนึ่งเขาได้กลายไปเป็นสายลับของ MI6 ซึ่งเป็นหน่วยข่าวกรองลับของอังกฤษ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เขาถูกส่งไปประจำการมากกว่าหนึ่งปีในเมืองฟรีทาวน์ประเทศเซียร์ราลีโอน โดยมีหน้าที่รับผิดชอบในการค้นหาเรือที่แล่นจากแอฟริกาไปยังเยอรมนีเพื่อหาเพชรและเอกสารสำคัญที่ถูกลักลอบนำเข้า และเฝ้าติดตามกองกำลังวิชีในประเทศเพื่อนบ้านของเฟรนช์กินี ประสบการณ์ของกรีนในแอฟริกาตะวันตกเป็นเรื่องราวที่ถูกนำไปเขียนในนวนิยายขายดีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เรื่อง The Heart of the Matter ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม นักประพันธ์ผู้นี้ก็ได้กลับไปยังลอนดอน และทำงานให้กับ MI6 ภายใต้การบังคับบัญชาของเพื่อนเขาอย่างแฮโรลด์ คริมฟิลบี้ ซึ่งเป็นสายลับอังกฤษระดับสูง ซึ่งต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม คิมก็ถูกเปิดโปงว่าเป็นสายลับให้กับสหภาพโซเวียตมาเป็นเวลานาน และได้แปรพักไปอยู่ที่มอสโก ต่อจากนั้นกรีนก็พยายามที่จะปกป้องเพื่อนของเขาอย่างเปิดเผย ก็ได้ไปเยี่ยมเพื่อนของเขาในสหภาพโซเวียตอย่างสม่ำเสมอ กรีนได้ตีพิมพ์นวนิยายมากกว่า ยี่สิบห้า เรื่องตลอดในอาชีพของเขา รวมถึงการแต่งบทภาพยนตร์ thriller แนวจารกรรมอยู่หลายเรื่อง เช่น The Quick American Our Man in Havana และ The Human Factor สาม Josephine Baker ดารายุคแจ๊สที่ลักลอบนำความลับให้แก่กลุ่มขบวนการต่อต้านฝรั่งเศส Josephine Baker เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก ที่เมืองเซนต์หลุยส์ เธอเติบโตขึ้นมาด้วยฐานะที่ยากจน และแต่งงานครั้งแรกในช่วงวัยรุ่นตอนต้นของเธอ เธอเริ่มต้นด้วยการเป็นนักเต้น จนทำให้เธอได้ออกทัวร์ไปทั่วสหรัฐอเมริกากับคณะละคร และได้ทำการแสดงที่บรอดเวย์ ก่อนที่จะย้ายไปปารีสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งทำให้เธอได้โด่งดังอย่างรวดเร็วจากการแสดงในโรงละครของเมืองปารีส เบเกอร์ได้มีชื่อเล่นที่ถูกเรียกว่า Black Venus ซึ่งเธอก็ได้เป็นทั้งนักร้องและนักแสดงภาพยนตร์อีกด้วย เธอกลายเป็นผู้มีชื่อเสียงที่สำคัญในยุโรป และเป็นสัญลักษณ์ของยุคแจ๊สในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ การที่เธอไม่เห็นด้วยต่อการเหยียดเชื้อชาติของนาซีในสมัยนั้น ควบคู่ไปกับความจงรักภักดีต่อฝรั่งเศส ที่ทำให้เธอได้เป็นดาราดัง จึงทำให้เบเกอร์เข้ารับใช้ประเทศฝรั่งเศสในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ในฐานะสมาชิกของกลุ่มขบวนการต่อต้านฝรั่งเศส French Resistance อาชีพของเธอทำให้เธอสามารถเดินทางไปทั่วยุโรปได้อย่างไม่เป็นที่สงสัย และเธอก็สามารถเข้าร่วมงานเลี้ยงต่างๆที่สถานทูตจัดขึ้นได้ เธอรับหน้าที่รวบรวมข้อมูลทางการทหารและการเมืองที่อาจช่วยฝ่ายต่อต้านได้ โดยการลักลอบนำความลับมาจากหน่วยสืบราชการลับ โดยวิธีการเขียนด้วยน้ำหมึกล่องหนลงบนกระดาษเขียนโน้ตเพลงของเธอเอง เธอยังใช้คฤหาสน์ของเธอในฝรั่งเศสตอนใต้เพื่อซ่อนตัวผู้ลี้ภัยชาวยิวและอาวุธ ด้วยสาเหตุนี้ภายหลังสงครามเบเกอร์จึงได้รับรางวัลมากมายจากทางการฝรั่งเศสสำหรับการมีส่วนร่วมในสงคราม เธอยังคงสร้างบ้านของเธอไว้ในฝรั่งเศสเพื่ออาศัยอยู่กับเด็ก สิบสอง คนที่เธอรับเลี้ยงจากทั่วโลก และเธอเรียกสมาชิกทั้งหมดในบ้านของเธอว่าเผ่าสายรุ้งหรือ Rainbow Tribe สี่ Roald Dahl นักเขียนหนังสือเด็กขายดีที่เคยสอดแนมในสหรัฐอเมริกา Roald Dahl เป็นนักเขียนวรรณกรรมเยาวชนที่ได้กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกจากหนังสือเรื่อง James and the Giant Peach ที่ตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด และชาลีกับโรงงานช็อกโกแลตหรือ Charlie and the Chocolate Factory ตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก็มีอีกด้านหนึ่งที่คนมักไม่ค่อยรู้ก็คือการที่เขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของสายลับอังกฤษในกรุงวอชิงตันดีซีนั่นเอง ย้อนไปในอดีต ดาวผู้เกิดในประเทศเวลส์ได้เข้าร่วมกองทัพอากาศและฝึกเป็นนักบินเครื่องบินรบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เขาบินไปปฏิบัติภารกิจรบอยู่หลายครั้ง ก่อนที่เขาจะได้รับบาดเจ็บระหว่างการลงจอดในทะเลทรายของแอฟริกาเหนือ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้การเป็นทหารของเขาได้ยุติลง ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ดาวถูกเรียกตัวและได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยทูตทางอากาศที่สถานทูตอังกฤษในกรุงวอชิงตัน ซึ่งเขาได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมเครือข่ายสายลับที่เรียกว่า BSC หรือ British Security Coordination ได้รับมอบหมายให้สร้างโฆษณาชวนเชื่อและดำเนินกิจกรรมลับๆอื่นๆที่ออกแบบมาเพื่อชักชวนให้สหรัฐเต็มใจเข้าร่วมทำสงครามกับเยอรมนีในฐานะฝ่ายสัมพันธมิตร หลังจากเหตุการณ์ที่ท่าเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์ที่สหรัฐโดนโจมตีจากกองทัพอากาศญี่ปุ่น สหรัฐจึงได้เข้าสู่ความขัดแย้งอย่างเป็นทางการ แต่ผู้ปฏิบัติการของ BSC ก็ยังคงทำงานเพื่อผลประโยชน์ของอังกฤษในสหรัฐอย่างลับๆต่อไป ในขณะเดียวกันก็พยายามลอบทำลายทัศนคติของผู้ที่คิดต่างที่เหลืออยู่ในการเมืองและสังคมอเมริกัน บทบาทของดอลก็คือการใช้ชีวิตที่หรูหราในฐานะสายลับนอกเครื่องแบบเพื่อรวบรวมข้อมูลข่าวกรองเกี่ยวกับฉากทางการเมืองของสหรัฐ โดยการผูกมิตรกับนักเคลื่อนไหวและนักต่อต้าน ซึ่งก็รวมไปถึงนักการเมือง นักข่าว นักธุรกิจระดับสูง ผู้ที่อยู่ในสังคมชนชั้นสูง และแม้แต่สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งในขณะนั้น อย่างเอเลนอร์ รูสเวลต์